แต่ พระเจ้าทั้งห้าพระองค์ และพญาเวสสุวรรณเจ้า จงมาเป็นสักขีพยาน ขอท่านทั้งหลายเสด็จมารับทราบ และอนุโมทนา คุณชวริตสุริยะจันทร์ และคณะกรรมการ ลูกหลานเจ้าพ่อกู่ช้าง และบริวารทั้งหลาย ที่ได้พร้อมใจกันจัดเครื่องเซ่นไหว้สักการะบูชา ต่อเทพยดาเทวารักษ์ตลอดถึงเจ้าพ่อกู่ช้าง เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา ของ พระเจ้าพ่อปู่เจ้าพ่อกู่ช้างในวันนี้ ทีเประเทจกเมตรุวนะ ธัมมัสสวนะกาโรอายัมภะกันตา ธัมมัสสวะโรอายัมภะกันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตช่อชั้นสักกันเยสันตาสันตจิตาเทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทเวศอันเรืองเลิศ พร้อมด้วยพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระการชัยศรีพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพารีเจ้าพ่อกู่ช้างได้โปรดเสด็จมารับเครื่องสังเวยพลีกรรมอันข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นลูกหลานน้อมนำถวายและขออนุโมทนา ในพิธีอันเป็นมงคลนี้ด้วยเดชานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันเป็นมงคล และด้วยอานุภาพแห่งเทพยดาทั้งหลายขอให้พิธีนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยเป็นผลดีแก่ท่านเจ้าภาพลูกหลาน เจ้าพ่อกู่ช้างทุกท่านทุกคนและสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมงานในพิธีวันนี้ท่านทั้งหลายจะประกอบกิจการสิ่งใดๆก็ตาม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอจงสำเร็จผลสมความมุ่งมั่นปรารถนาให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองถาวรสืบไปทั้งปราศจากอุปสรรคอันตรายและทุกโศกโรคภัยทั้งหลายเถิด วัฒมังเบื้องต้นผู้ข้าขอก้มกราบอภิวาทไหว้พระรัตนะ ไหว้พระรัตนาตนศักดิ์สวัสดิ์ด้วยอกเก้าสีมาเมือง ตนปราบล่า ไหว้สุเทวฤาษีตนลูกหลานของ พ่อปู่ เจ้าพ่อ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบท่านผู้เจริญ ด้วยบารมี ตั้งวางมากมาย พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมเกล้าถวาย ผิดพลาดพลั้งไป ดอกไม้ใบสี มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำ มีตามต้องการ ผลไม้ห้าอย่าง แต่ครั้งโบราณ ทุกสิ่งสำคัญ กินนั่นเองนะครับเจ้า
ช่วยกันเทประเคนน้ำก็ได้น้ำน้ำก็ได้
จะยกขึ้นตกหัวแล้วแบบนี้ก็เป็น ผลไม้รากไม้นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ร่วมกันเลยนะครับก่อนที่จะได้เข้าสู่พิธี